ดันพื้นให้ได้จำนวนครั้งเยอะๆแบบนี้ มีเทคนิคยังไง สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับเจ๋อเรนเจอร์ นะสำหรับการฝึกให้ได้จำนวนครั้งเยอะๆเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะบอกไว้แล้วว่าฝึกยังไงทำเป็นเซตทำแบบไหนทำยังไง แต่คลิปนี้จะเป็นการพูดถึงเทคนิคล้วนๆนะสำหรับการดันพื้นให้ได้จำนวนครั้งที่เยอะๆสำหรับใครที่จะไป test นักเรียน test หลักสูตรนะ มันจะมีเทคนิคอยู่ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ง่ายๆจะไล่ตั้งแต่ตอนเราเริ่มทำ ส่วนใหญ่เนี่ยตอนเราดันพื้น อธิบายไปด้วยทำไปด้วย ลำตัว เป็นแผ่นกระดานแบบนี้นะ แขนกลางเสมอกับไหล่หรือกว้างกว่าได้นิดนึง ในจังหวะที่ ปิดปิดปิดเริ่มดันเนี่ย นะพอเวลาเราดันยุบข้อลงไปเราไม่ต้องเกร็งแบบ ออกแรงแบบกดลงไปแบบนี้ไม่ต้องปล่อยลงไปเฉยๆ พอปล่อยแล้วมาเกร็งจังหวะที่เรากำลังจะดันขึ้นนะหรือจังหวะที่ลงไปจนสุดอะเกร็งแล้วก็ขึ้น พอเราทำไปได้ จำนวนครั้งที่แบบเริ่มเยอะแล้วสัก 60-70 เนี่ยเริ่มฝืดแล้ว เทคนิคต่อมาที่จะเพิ่มก็คือ การ เด้งตูดขึ้นก่อนนะแต่ต้องทำแบบเนียนๆนะ ลงไป ใช้ตูดดึงตัวอะไรวะไม่งงนะปึ๊บ เด้งตูดขึ้นมาแล้วก็ดึงตัว ปึ๊บเด้งตูดแล้วก็ดึงตัวอ่ะมันต้องทำเนียนๆก็มีก็จะมี ประมาณนี้อ่ะสรุป เมื่อเราเริ่มทำให้เราหายใจไปด้วยตลอดไม่กั้นหายใจปั๊มนะเพราะมันทำให้เราหมดไว ตอนเรายุบข้อไม่ต้องเกร็งต้านคือปล่อยให้มันยุบลงไปเลยแล้วเราไปเกร็งจังหวะที่เราจะดันขึ้นนะไปเกร็งช่วงที่แบบว่ามันจะสุดอะ เกร็งตึ๊กมันจะเกิดเหมือนแรงแบบกระตุกนิดนึงอะเราก็ดันนะ ส่วนพอเราใกล้จะหมดนะให้เราใช้ดึงตูดช่วยแต่ต้องเนียนๆโอเค หากอยากให้มาแนะนำเทคนิคใน ท่าทดสอบท่าไหนก็สามารถพิมพ์มาบอกที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ